อิ่มแล้วจ้ะ
อิ่มแล้วแซ่บ
จะจำก็เป็นน้ำสิแต่บอกจะจำคือแกนก็
น้ำอยู่ในก๊อกเปิดใจเลย
จังไรปลาแดกหนึ่งขวด กับน้ำมันปูดองอีก
อืม ไม่ใช่น้ำเปลือง
ปูดองจะเสียถ้วยน้อยมาให้นะเสีย
บอกกระเจียวไข่แล้วก็ไปกินตำบักหุ่ง
จะกินอยู่
สิเมิดด้วยบาท มือรุ่นจะย้ายนี้ละกันในจางกินมันก็จะแซ่บ แต่จำไม่ได้ละ มันเข้มเนาะ
พี่แม่กินข้าวกับน้ำปลาหวานกับปลาดุกดุกน้ำปลาหวาน
ป๊าดไข่แล้วตีเบิ่งยันบ่เบิดติ
ยัง
มันมื้อนี้จ้างมาทวงคนกินเนาะ
เอ้ ยปุ่มใส่ปุ่มใส่เออ
เตี้ย
ไอ้ห่อเข่าสิ
อย่าเผลอเด้อละตี
อืมกินข้าว
พี่มาแม่กินตำบักหุ่ง
อิ่มแล้วกินแล้ว กินกับตำบักทั่วแล้ว
มาม่วนเขานะเปียง
พี่ตีมันกินตำบักหุ่ง
ปูมันดีดีจ้ะ
ไอ้น้ำมันมัน
อืม
น้ำมันมันเนาะ
ข้าวเฉพาะหนึ่งวันสิบเอ็ดโมง
อืม
เป็นบ่ายโมง
อันนี้ก็ตำบักหุ่งน่ะแซ่บมันเดียว
พี่น้อง กระดองปู
ถ้ากระดอกมัน
คุยบักพริกใส่น้ำคุยบักพริก
บุ่มปะกระดาวอืม
อืม
<laughs> เงียบ
อืม โต๊ะเซ็ตมือละร้อยเทีย ว่าเป็นหยัง
แม่นบ่
อืมเซ็ตมือละร้อยเทีย
ว่าไปท้ายเขาก็คือเกี้ยวขึ้นเล่าแล้ว
ป้าไปเบิ่งลอตเตอรี่เก้าศูนย์มาให้โนบ่แม่นหรอก ทอดไข่
กินมาลามิว
ทอดไข่สมัยตะกี้บ่ได้กินเด้อค่ะเด้อ ไปโรงเรียน
เมียมากินตำบักหุ่งแม่ล่ะแซ่บแซ่บ
กินไม่ได้หรอกมันเผ็ดลูก
ไข่ต้มกับผ้าซีเนาะอภิควร
กินมา
แบ่ง
ใส่
มาจ้ะนะมา
กัน
อืม
สิตีมาเมื่อเย็นเบิ่งกระทะมึงแล้ว
ไล่มาให้แม่นะลูก
มาอีตัง
จันไปเร็ว มิว
ไตไปรวดละ
เพี้ยเพี้ย
ผู้น่ะไปทั้งคน
ไล่ไปเลย
รู้ทั้งนั้นล่ะเห็นว่า
ผักชีน่ะ ตุ้ยน้ำปลาหวานก็ได้เด้อ ตุ้ยโลด
เห็นบอกไล่มันไปจัดไป
ตุยป่นกับใครแหนมาบอกกินน้ำปลาหวาน
อืมตุ้ยน้ำปลาหวานกับผักก็แล้ว คือกันคือหยังนี่
เราจะมา
อ่าโลกหกว่าผักที่หาพัน แปด
คือ
อืม
ปูดองนี่เป็นยังจังแกะอันนั้นมันออกเอิก
ยังไงมันเข้าน้องกันเนี่ยเนาะพอแกจะไม่ได้เสียเวลา
อืม
เจ๊
แก พอแกก็แกกินถึงเวลากินน่ะ
กระดอง
มันเข่าอยู่แล้ว
พอแกก็จะไม่ได้เสียเวลาแกคือดึงออกมาแล้วก็กินได้เลยแม่นบ่แม่
เขาเอากระเตี้ยวมันออกสั้นละ
เออ อืม
ดองปู
นั่นน่ะเสียบ่
เขาไม่จงไว้ดอก มันเข้าน้ำเข้าเนี่ยบ่ได้
มาแม่ลูกกินบ่ ตำบักหุ่ง
จะมาจะมาหุ่ง
ไปสอด นั่งเลยนั่ง นั่งเลย
อืม
นั่งโลลูกมา
เบิ่งจับเบิ่ง เบิ่งปูมัน
นั่งลง ยังเผ็ดบ่ต้องห่วง ขึ้นมาอ่ะ
มันอีปู แล้วก็คุยพริกใส่จ้ะ
ห้านาทีเด้อ
ปลาบ่
หืม
ห้านาทีแล้ว กว่าแล้ว
อืม มันอิ่มหรอกจ้ะขอบคุณหลายๆ